คุณมาถ่ายวิวให้หน่อยสิ โทรศัพท์ดีๆอ่ะ
อันนั้นฝนหรือเปล่าวะน่ะมืดๆอ่ะพี่ฝนปะ มาแล้วเว้ย เสียวหลวดที่ไหม เออเฮ้ยเข้าเฟรมสวยจัด
คนขาย
ดีๆนะดี
มันที่คนขายก่อน
ๆบ้านเราอยู่ไหนอะ บ้านเราอยู่ตรงไหนอะน้อง
ตอนแรกจะไปเรือใช่ไหมดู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 สภาพ
เรือไม่น่ารอดอ่ะ
อุ้ยฝนตกว่ะ
ใช่ไหม มันเริ่มมืดมาแล้วนะพี่มันฝนน่าจะไล่มาละ ว่า อัดวิดีโออยู่อ่ะอาศัยเอาสักหมุนสักรอบหนึ่ง
พี่หมอปีก่อนข้ามตึกปีนี้ข้ามห้อง จากนักเรียนสีมาเป็นตึกบก ปีนี้ก็ข้ามจาก นกรเป็นกำลังพล
อ่านี่ เซ็นทรัลพัฒนาแบบ ตึกเขาเปล่า ใช่ เอ้ยวันนี้หุ้นขึ้นไหม ตึกตึก ไอ้ตึกหุ้นอ่ะเปิดไฟสีเขียว เออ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 ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไฟสีเขียวพุ่งขึ้นเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดหุ้นหุ้นลงอ่ะมันจะเปิดไฟสีแดงจริงอันนี้อันนี้จริงนะมันไม่ได้โมเมเนี่ย
มันเป็นตึกอะไรอ่ะ
ตึกของ อะไรหุ้นหุ้นอะไรสักอย่างอ่ะ ผมเคยดูข่าวอยู่
วันนี้ขึ้นเขียว
ตอนแรกจะไปล่องเรือ คำนวณแล้วว่าน่าจะโดนฝนเลยเปลี่ยน กะว่าแบบเห็นวิวนี่ไงน้องหมอราชวิสภา อ่าวังเดิม อะไรเงี้ยอยากให้เห็นวิวนั้นแต่ดูแล้วน้ำขึ้น ซื้อตั๋ว ยาวเลยอะนั่งเรือ มีเลย
ก่อนเคยมา
มา
เฮ้ยจริงเหรอใครพามา
อ่า มาด้วยกันหัวหน้า
อ๋อถึงว่าถาม ว่าเคยมาไหม มาหลายรอบ
รอบนี้
หลายรอบ
พี่ว่าดีกว่าล่องเรือ ล่องเรือเออมันเรานั่งข้างในอ่ะเราไม่ได้นั่งครั้งที่แล้วที่พี่ไปไม่ไม่ได้นั่งข้างบนอ่ะ
อ๋อไม่ได้นั่งดาดฟ้า
ใช่เพราะฝนตก นั่งข้างในสองร้อยแต่มีเบียร์ไงบุฟเฟ่ต์
เวเบียร์
ที่ไหนพี่
แต่กินไม่ได้ไงเรา
ที่นี่เหรอ
ไม่ไม่ที่นู่นไอ้ที่เรือ
อ๋อ
แต่ครั้งนี้มันเข้าพรรษาครับกินไม่ได้
นี่ถ่ายวีดีโอ
ไม่รู้
ถ่ายวีดีโอเหรอเออมันนานนะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป มาลาบอลโดนปิดมิดเลย
เอาเอาโทษโทษโทษขอโทษ
หลบมุมไงหลบมุม
สูงที่สุด
แล้วของที่สุดของพี่อะมัน น้อยอ่ะน้อยมาก
อะไร
ก็ของ
อ๋อ
แซวแซลมอน
วันวันมาเรียนเมื่อไหร่เนี่ย
เดือนหน้าครับ สิบหกตุลาครับ
มาเยี่ยมหัวหน้าเลยนะ
ใช่ หัวหน้าอยู่ที่เดิมอะครับ
มาเยี่ยมหัวหน้า
ปากคอ
เลือกได้เลย
เขามีที่นอนไม่ต้องห่วงเขาหรอก มีน้องพยาบาลอยู่
มีที่นอนประหยัดตังค์
ไม่มีไม่มีที่นอนก็ไปนอนสายเจ็ด
แล้วกลับมาเมื่อไหร่วัน
กินฟรีอยู่ฟรีแน่
กลับวันศุกร์พรุ่งนี้ แต่หมึก
ไป
ห้าทุ่ม
ไป
ก็นั่งเหมือนเดิมเลย บี ที เอส ไปเอกมัย
แล้วก็ต่อไปอะไร
ถ้าถ้าจากหอน้องอะนั่งไอ้นี่ไปได้อะไรวะไอ้รถรถเมล์เก้าหนึ่งอะไปลงไอ้ บี ที เอส บางหว่า แล้วก็ บี ที เอส บางหว่าไป บี ที เอส เอกมัย
ไอ้ในนั้นคืออะไรอ่ะสวนวิ่งเหรอ
อย่าถามผมเลยผมไม่รู้แต่น่าจะใช่นะ
มันอยู่กลางเลยคือสวนอะไรลุ่มเหรอ
ผม ไม่ไม่ใช่อ่ะสวนลุมใหญ่กว่านี้เยอะพี่
คืออะไรอ่ะ
ผมผมว่าสวนสวนสุขภาพของ <laughs> พื้นที่เขามั้ง
เออเพราะว่ามันไม่ใหญ่
มันไม่ใหญ่นะพี่
เดียว ไม่แต่ละตึกไม่มีแต่ที่จอดฮอเว้ย
จ๋า
เพราะมันเป็น
เห็นไหม
สะพาน
เห็นไหมคะ
ไม่มีมีพันหกครับหัวหน้าตอนนี้มีคนมาแล้วครับ
เนี่ยวิววิวมันจะอยู่แบบ วิวมันจะอยู่แบบเนี้ย โอ้ยระวังโทรศัพท์หล่น
มีมาแล้วครับ ใช่ครับ
สวยไหม
ต้องต้องแบบให้รถเยอะๆนะ
สมุนของฉัน
ดันแบบนะ
ยังค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปกินตอนทุ่มสิบห้า ยังเขาเริ่มทุ่มสิบห้า อร่อยไหม มีหมูหัน ใช่ไหมแล้วก็มี มีหมูหันมีเป็ดปักกิ่ง มีปลาเผากุ้ง
ฝนบอกวะเนี่ย
มัน
เผาปลาแซลมอน
มันอะไรเป็นเป็นฝุ่นหรือว่ามันเป็นอะไรวะ
ผมว่าเออผมว่าฝุ่นนะ
เดี๋ยวน้องจะพาพี่มากิน ไม่มันมีคอร์สเจ็ดร้อย มันมีคอร์สเจ็ดร้อยแปดร้อย มามาริเนอร์หรอ รอบรรยากาศ เรามัน
นั่นแหละเกินนะครับ
ได้ ได้ เราบรรยากาศเราไม่ได้กินให้กินบรรยากาศ
ใช่แล้วพี่ก็เปิดลองดูแล้วเขาก็บอกกินลิฟต์ดี
อะไรมากกัน ย่างเนื้อย่างหรือออกกำลังกายก่อน
แล้ว ลิฟต์มันตรงมาถึงเจ็ดเจ็ดเลยอะ
ย่างเนื้อย่างหรือออกกำลังกายก่อน แล้วจะออกกำลังกายเหรอ จะออกกำลังกายเหรอ
ไปใช้กดไหมว่า
ใช่ไหม
ใช่
มันไม่มีสัญญาณค่ะ
เอ้ยฝุ่นลงแล้วเหรอพี่
ลงแล้วเนี่ยมันเป็น ใช่ไอ้ข้างล่างนะส่วนมากที่นี่มันมีแขกเยอะวะที่เดินข้างล่าง
โอ้อันนี้กับประตูน้ำนี่ไง
ไม่มีแต่แขก
พระที่นั่งประตูโอ้แขกจริงผมเคยเข้าไปนะโอ้โหแขกล้วนๆเลยอ่ะ
แขกหมดเลยแขกขายของเลยไปหมดเลย
ก็มันมีไชน่าทาวน์มันมีไชน่าทาวน์อันนี้มันอินเดียทาวน์ไง
มันก็ใกล้ๆกับพาหุรัด
ผ่าน ได้ลงมาได้เป็นแต่แขก
พวกแขก พวกซิกเยอะอะ
ไม่ตอนแรกอ่ะจะจองอันนี้ไง
อะไรหรอ
เรือเรือบุฟเฟ่เบียร์
อ๋อ แล้วสภาพอากาศอะไรเงี้ยเออดีมัน
เออบุฟเฟ่เบียร์เดินเข้าไปนี่
<laughs>
<laughs> ยิ้มเลยนะ
เดี๋ยวให้การที่ถ่ายรูป